สวัสดีปีใหม่ค่ะ 2022 นะคะ ปีเสือนะคะ 2565 นะคะ
เขาดี
เอาเลิกเอาชัยนะคะทำบุญตักบาตรนะคะ วันนี้
คนให้โซ่คือเฮานี่ล่ะ
เฮ็ดบุญจ้ามือแรกแหกหมานให้ร่ำให้รวยสุขูสุคนนะคะ
เมื่อคืนพากันเหยียบลูกโป่งกัน จักแขนจักงาม
ถูลำลำเรื่อยๆเลยแม่
ค่ะ
นี่ลูกโป่งน้อยๆนี่มัดใส่ขาพากันเหยียบ
ถือหวยรางวัลที่หนึ่ง <laughs> จังสิรวยไว้
วันเดือนนั่นน่ะที่หาพระองค์เพิ่นพากันว้า
สิไปเฮ็ดบุญนะเพิ่นเอาบุญบ้าน
ไม่ใช่จัดน้ำมูบ่ได้ฮ่ากองกองก็ไม่นี่
ได้ขนมกับติ๊บเขานะคะ
เบิ่งเด้อเบิ่งงูมันนรงค์
บ่
เมื่อคืน
เออเดี๋ยวสิเบิ่ง
โอ้ ยมีนี่เจ้ากระตั้งบ้านตั้ง
หมู่บ้านพากันเหยียบอยู่โป่งกัน
ไล่ขี้เพี้ยออกเบิดไปอยู่นี่ก็ยังว่ามึง
เมา
ทายเอากูอยู่ว่าทาย
สูยค่ะทหาร
ว้าได้
ตอนสาวๆนะคะ
ป้าคอนบอกป้าคอนบอก
บงม่วงกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง
ไทยไปอยู่ไทย
หายไปเบิดแล้วค่ะธรรมชาติบ้านเฮา
ยังฟิว
โอ้นี่ มาแล้ว เฮ็ดบุญหยังกะจ้ามื้อนี้ เฮ็ดบุญบ้านปีใหม่อ๋อเฮ็ดบุญบ้าน หานยาย ไปเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อค่ะยามมื้อเช้ามื้อนี่วันที่1นะคะ2565นะคะ เอาเลิกเอาชัยนะคะเฮ็ดบุญตักบาตรน้ำกัน
โอ้โอ้นางยากนางยาก
สายย่อได้เนี่ย
บ่ซื้อย้อนหยังว่าเกี่ยวมันยังยกไหวมัน
<laughs> โอ้คนสวยฝ่ายบริการ
ลานิมาลาติเลกมติโยติทัสสะปะลาติงโกลัมปนาลวะกมัง สยาสังขันติสุตันตเวตินาเจตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาจิเลงตัจวลังอติวิมารวันตังเยเตปิสังตตมโนทิตวามุนินโทตาภวตุเตชยมังคลาปัจจริโตทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวันตังตังธัมสาภวตุเตชมตังเยหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิมุตังสุขโนสุภโหโตจตุเยตังพระมจาริสุปทากินังอาจกัมมังวาจากัม นิทุกขาปายาโสกปัตตาจะนิโสกาหนตุสัพเพปิป นิโน เอตาวตา ทานัง ทะนันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพะทา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 1 นะคะ เอาฤกษ์เอาชัยขายเด้อจ้า ขายเฮ็ดบุญแล้วก็ขาย จะขายดิบขายดี ใส่กล่องพี่น้อง ใส่กล่อง โอ้ย ปิดบ่อยู่ ปิดบ่อยู่พี่น้อง ปิดบ่อยู่ ดูค่ะ ไซส์ โอ้ย ปิดกล่องบ่ได้เลยพี่น้อง ปิดกล่องบ่ได้เลย สวยงาม สวยงาม กล่องโฟมกล่องนี่ใส่ไก่หมุนนะจ๊ะ ขนาด 501 นะคะ เดี๋ยวเฮาก็แพ็คของกันนะจ๊ะ เฮาก็จะไปส่งลูกค้านะคะ ขอบคุณอาเขียดนะคะ กับน้าจอยเนาะค่ะ สั่งปลาเผาเฮามา เฮาปิดร้าน โอ้ย ขอบคุณน้านะคะ เพิ่นสั่งออเดอร์ปลาเผานะคะ เรียบร้อย โอ้ ม่วนๆ ค่ะ ม่วนๆ
หน้าบ่ทันหูเนาะ ขอสนับสนุนลูกหลาน
ปีใหม่ค่ะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ ค่ะ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองร่ำๆ รวยๆ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ให้อย่างนี้เลย
พยาบาลจ้ะ
ครับ
แซ่บ หวานหวานสิบังแหละ แซ่บ
บางแง่ครับ แม่แบ่งปันกันแล้วกันเด้อ
ปลาเผาค่ะ ปลาเผา
เอฟซีทุกท่านก็
มันใหญ่หลายหาง
กันแล้วกันนะครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยคือกัน เช่นกันค่ะ เช่นกันค่ะ
บ่าวโนนะครับ บ่าวโน อะไรปีน
สายปีน สายปีน บ่าวโน
ขออนุญาตรับครับกันแล้วกัน
บ่าวโนสายปีนค่ะ
แม่กินปลาก่อนแม่
ค่ะ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เอา
นี่ยังเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านที่สนับสนุนความรายละเอียดเข้าไปเพิ่มเติม
ขอบคุณพยาบาลเพิ่นหลายๆ ค่ะ สนับสนุนลูกหลาน อ้าว ม่วนๆ ค่ะ ม่วนๆ จักเพลง
แม่ผู้ใหญ่บ้านพยาบาลตัดแล้ว แล้วมาเอาแต่เล่าจะมา
โอ้ย ม่วนค่ะ
ขอให้รวยกันแล้วกันลูกหลานเด้อ
ข้ามปีค่ะ กินข้ามปี มื้อคืนกับเบิดคืนจ้ะ โอ้ พยาบาล โอ้ โอ้ย ขาด กลับมาทีมงานอาเขียดเด้อค่ะ สั่งปลาเผาเฮากัน น้องเมษาร้องเพลงเลย
จ้าจ้า
ร้องเพลง
เอาร้องเพลงให้แม่ตุ๊กมาเลยแล้วลูกเร็ว
แล้ว
เอาร้องเพลงเร็ว
ขอบคุณน้าหอมนะคะ ทีมงานนะคะ สั่งปลาเผาเฮาเนาะมื้อนี้ โอ้ย หมานอีหลี
ขอให้โชคดีปีใหม่เด้อ ให้เราร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ขายของให้ที่ดี
เช่นกัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หมูหันนะคะ พี่น้อง หมูหันตัวที่สองนะนี่
โอ้ย ต้องพลิก พลิก โอ้ หาเอ้ย แตกยัง บอกแล้วบ่แซ่บไปหาหมอ
เอ้ย พี่น้องเอ้ย หมูหัน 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 แซ่บๆ พี่น้อง
มันจังอันนั้นว่ามันก็เลยแตกเนี่ย มันกรอบอะไรมันก็เลยแตก
นี่ของแท้ โอ้ย ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ สั่งหมูหันนะคะมื้อนี้ ของแท้ ไปค่ะ บ่แซ่บไปหาหมอ หมูหันค่ะ ตัวที่สามค่ะ ตัวที่สาม ตัวที่สามแล้วพี่น้อง เซียนไหมเอาไปแล้วตัวหนึ่ง พ่อยุ่นไปตัวหนึ่งนะคะ เซียนไหมอีกตัวหนึ่งนะคะ เซียนไหมสองนะคะ พ่อยุ่นหนึ่งตัวนะคะ โอ้ย หมูหันพี่น้อง หมูหัน ว่าจังไหนล่ะ บุ้ย ขอบคุณค่ะ ลูกค้านะที่มาอุดหนุนนะคะ หมูตัวแรกไปแล้ว <laughs> แม่ตุ๋ยว่าแซ่บจนดูดโป้ น้ำจิ้มกับบ่งอเลย เออ แน่นอน แน่นอน จะสั่งเพิ่มพะนะ สิสั่งเอาอีกตัวหนึ่งพะนะ บ่ทันแล้วจ้า หมูมื้อนี้มีสามตัวจ้า บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว แซ่บดูดโป้เลย
มันบ่ได้ราคาแต่แม่บาทนี่ ตุ้ยแล้วย่างให้
หมูหันจ้า หมูหัน โอ้ย หอม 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 ค่ะ จ้า จ้า โอ้ย หมูหันพี่น้อง หมูหัน 14 โลเด้อจ้า 14 โล Happy Birthday นะคะ Happy Birthday นะคะ คุณสุดใจนะคะ หรือว่าอาเขียดเด้อค่ะ สั่งหมูมาให้ย่างนะคะพี่น้อง ปีใหม่นี่ผู้ใดสนใจหมูนะคะ สั่งจองไว้เด้อค่ะ ล่วงหน้าเด้อ สิไปส่งฮอดบ้านฮอดหม่องฮอดบ่อน มีหลายราคาค่ะ อู้ กรอบเป็นกรอบ เคาะเบิ่งแล้ว ราคาเป็นกันเองค่ะ สั่งจองโดยเซียนไหมนะ เซียนไหม ติดต่อมาได้เซียนไหม <laughs> หอมพี่น้องหอม
ติดต่อไปเลย
โอ้ย บางไหนล่ะ
บอกเบอร์โทรว่า 062
บอกไป
062 บางเขายินเลย 151 1410
เออ ได้ยินละเนาะ เสียง
เซียนไหมเลย
จ้า
เดี๋ยวยัดให้ส่งฮอดหม่อง
นั่น
ปีใหม่
ตั้งแต่ต้นยุ่งล่างให้แน่ว่า
<laughs>